พระราชวังและว,วังในประเทศไทยพระราชวังเดิมกรุงทนบุรีปลายพุทธศักราช2,310เมื่อสำเร็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้บ้านเมืองเป็นผลสำเร็จหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาเพียงเจ็ดเดือนเศษแล้วได้ทรงสถาปนาพระนครใหม่ณนะกรุงทนบุรีโปรดให้ระดมช่างฝีมือ ทำการสร้างพระราชมเทียนสถานไว้อย่างสวยงามครบถ้วนเช่นที่เคยมีมาแต่ครั้งกรุงเก่าดังที่ปรากฏหลักฐานเป็นคําบรรยายในโครงยอรพระเกียรติพระเจ้ากรุงทนบุรีของในสวนมหาเล็กกวีนรัชสมัยพาน,านาความไว้ว่าภูมิสถานที่สถิตไทยชัยสถานพ้างพิสนุกรรมชำนาญเสกสร้างราชวังมุกพิมานมูลเกิดมีนา เรือนรัดซ้ายขวากว้างเพียบพื้นภูวดลนอกจากที่กล่าวไว้แล้วนั้นยังประกอบด้วยพระวิมานท้องพระโรงคลังสรรพวุฒิโรงช้างโรงมา้าโรงพระโอสถโรงตราการพระคลังหลวงสลาอามาย์ทิมที่พักข้าราชการครบถ้วนเมื่อสิ้นสมัยทนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธย,ยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ทางภากตะวันออกได้โปรดให้รักษาพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีไว้เป็นที่ประทับของเจ้านายซึ่งมีพระอิสริยยศสูงอาทิสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรและถือเป็นธรรมเนียมต่อมาจนถึงราชการพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งปลดกล้าปลดกระหม่อมพระราชทานพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีเป็นที่ตั้งโรงเรียนในเรือและต่อมาเป็นที่ตั้งกองทัพเรือพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีจึงมีพระราชนิเวศมณีสถานเดิมเช่นท้องพระโรงและส่วนที่สร้างเพิ่มเติมภายหลังเช่นพระตำหนักเก่งคู่พระตำหนักพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวปัจจุบัน พระราชวังเดิมได้รับการอนุรักษ์และขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติโดยยังใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ปฏิบัติราชการของกองทัพเรือและเป็นประโยชน์ใกการศึกษาทางประวัติศาสตร์อีกด้วย